สวัสดีทุกท่าน ทุกท่านนะครับ เค เจ็ด อายุหกเดือน ในทุ่งนานะครับ ของผม เราจะสังเกตดูได้ว่าไม้ยูคาของเรามีการเจริญเติบโต อย่างต่อเนื่อง จะสังเกตดูได้จากลำต้นของเขา นะครับ จะมีการสลับ เปลือก สลัดเปลือกนะครับ นี่ฮะ แสดงว่าเขามีการขยายลำต้น นะครับ ตอนนี้ก็หนึ่งกำมือ หนึ่งกำมือแล้ว อยู่ประมาณนิ้วกว่า นะครับอายุหกเดือน เค เจ็ด นะครับ ความสูงอยู่ที่สี่เมตรกว่าห้าเมตร ครับ ดูสีของลำต้นเนาะ เขาจะเปลี่ยนแปลง เปลือกเริ่มมีการลอยแตกร้าว สลัดเปลือก แสดงว่าไม้ยูคาของเรามีการเจริญเติบโตที่ดี นะครับ เปลือกเนาะ พอถึงหน้าแล้งยิ่งจะสลัดเยอะกว่านี้เพราะว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ดีช่วงฤดูแล้ง ตอนที่มาแต่งกิ่งยังไม่สลัดเปลือกเนาะ พอแต่งกิ่งได้ ประมาณครึ่งเดือนแค่นั้นแหละ นี่นะครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆ ความรู้เล็กๆน้อยๆของชาวสวนยูคาเนาะ ทำไปเรียนรู้ไป เป็นเรื่องธรรมดา เพราะทุกคนต้องการความรู้ ไม่ว่าใครทั้งนั้นนะครับเพราะความรู้จะทำให้เรา อยู่บนโลกใบนี้ได้ อย่างมีความสุข ความสุขก็คือเกิดจากการไม่เป็นหนี้ มีเงินใช้ ตามอัตภาพ นะครับ อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากไปเที่ยวก็ได้ไปนะถ้ามีตังค์สักอย่าง ถ้าไม่มีตังค์ก็ คงจะลำบากหน่อย นี่นะ ทุกท่านก็ เวลาผมลงคลิปไปเนาะ ผมก็จะพูดแต่เรื่อง ความอยู่ดีกินดี ความลาภความรวยเนาะ เราอย่าไปพูดถึงความลำบาก ความยากความจน ถึงเราจะไม่รวยเราก็อย่าไปเราก็อย่าไปพูด นะครับ อันนี้ผมก็ศึกษามา มันจะทำให้ ถ้าเราพูดในเรื่องที่ทางลบ ชีวิตเราก็จะลบ นะครับ ใครจะคิดยังไงผมไม่รู้นะ ผมก็จะพูดแต่เรื่องความอยู่ดีมีสุข ความร่ำรวย อย่าปฏิเสธเงิน นะครับ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เงินเท่านั้นนะที่จะช่วยประคองลมหายใจเราไปได้ คนพอจะตายถ้ามีเงินก็ไม่ตายนะ ถ้าไม่ถึงที่สุดของมัน เขาถึงบอกว่าคนมีเงินทำอะไรก็ได้ สลัดเปลือกแล้ว สวยนะครับ เค เจ็ด ในทุ่งนา นี่ก็ทุ่งนาของผม ก็จะเป็นป่ายูคาหมดแล้วครับ เอฟ ซี ทุกท่าน พี่ๆน้องๆทุกคนเนาะ เปิดน้ำคลองใสแล้ว ข้าวก็สวย แต่ก็ ไม่ได้มีความหวังอะไรมากมายนะครับปลูกแค่ชะลอ เวลาเพื่อจะเป็นป่ายูคาเท่านั้นแหละ เหลืออยู่สิบสองไร่มั้งสิบสองหรือสิบเอ็ดไร่นี่แหละ ที่เป็นข้าว ที่ทั้งหมดยี่สิบไร่ อันนี้ผมปลูกบนคะนา ชุดบุกเบิกบนคะนา อายุได้หนึ่งปีแล้วล่ะ บนคะนาเนาะ ขอบคุณครับผม